เป็นรถไฟฟ้า 100% ของทาง Mercedes-Benz กับตัว New Mercedes-Benz CLA 250 Plus นั่นเองนะครับ แค่ยืนใกล้ๆเนี่ยก็เท่แล้ว Sprinter นะครับ cle 53 สีแดงนะครับ สวยมากในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะ Mercedes-Benz มาเปิดตัวนะฮะ Mercedes-Benz GLA 200 ในตัว Night Edition นะครับ ข้ามไปแล้วแหละแต่หูโดนเส้นมากคันนี้นะ นาน ๆ มาทีอะที่ Mercedes AMG นะจะจัดออปชั่นมาแบบจัดเต็มแบบนี้ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Cokey P ผู้ชมนะฮะ สวัสดีจากงาน Motor Expo 2025 นะฮะ บูธ Mercedes-Benz บอกเลยนะครับว่าครั้งนี้นะครับเขานำรถยนต์มาครบทุก line-up เลยกับแคมเปญ 333 นะครับ ก็มีสิทธิพิเศษหลากหลายอย่างที่คุณควรรู้สำหรับคนที่กำลังเล็งรถ Mercedes-Benz และท้ายสุดนะฮะนี่ไฮไลท์นำมาโชว์ครั้งแรกนะครับ หลังจากที่ผมไปขับมาที่ประเทศเดนมาร์กเนาะเป็นรถไฟฟ้า 100%ของทาง Mercedes-Benz กับตัว New Mercedes-Benz CLA 250 Plus นั่นเองนะครับ สมรรถนะเรื่องการขับขี่ เรื่องของออปชันต่างๆ และ design language ใหม่ของทาง Mercedes-Benz มีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราพาไปทัวร์รอบบูธ Mercedes-Benz กัน ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจ Cokey P ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าไปทัวร์บูธ Mercedes-Benz กันเลยครับ งานครั้งนี้ผู้ชม Mercedes-Benz เขานำรถยนต์นะฮะในกลุ่ม AMG นะฮะมาโชว์แบบจัดเต็มเลยนะฮะ อย่างที่บอกไปว่าแคมเปญเขา 333 นะฮะนี่ตระกูล AMG ก็มีทั้งหมด 3 ขุมพลังด้วยกันนะครับ ทั้งสันดาปล้วน ทั้งตัว Plug-in Hybrid แล้วก็ EV นะครับมีมาโชว์ทั้งหมดนี่คันนี้ cle 53 สีแดงนะครับ สวยมากคือในกลุ่มเนี่ยน่าจะเป็นสีแดงทั้งหมดนะสีเดียวกันกับตัว CLA นะที่ล้อกันไปในความเป็นรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ของเขา ใครอยากมาดูใครมีรุ่นไหนนะครับเป็นรุ่นในดวงใจของคุณนะครับ มาดูคันจริงกันได้ ส่วนสำหรับผมเหรอ cle 53 เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูนะในส่วนของ Family อื่นๆว่ามีรุ่นไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับไปทางด้านฝั่งขวาของบูธ Mercedes-Benz นะครับก็อย่างที่บอกเลยนะฮะแคมเปญเขา 333 เนอะนำรถยนต์ที่เป็นรถอเนกประสงค์แบบนี้นะมาโชว์ 3 รุ่นด้วยกันนะครับ เริ่มต้นกันที่ V-Class นะครับ Vito และ Sprinter นะครับราคาก็แตกต่างกันออกไปอยู่ที่การใช้งานโน่นนี่คันนี้ 5,940,000 บาทนะครับก็จะได้เรื่องของความเป็น V-Class เนอะนั่งสะดวกสบาย แต่ถ้าเกิดคุณต้องการนะครับความอเนกประสงค์มากขึ้นนะ Vito ก็ตอบโจทย์นี่ถอยมาดูกัน คันนี้จัดเต็มเลยนั่งสบายมากนะครับ Vito เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ซื้อมาเพื่อแบบใช้ในการเดินทางหรือขนของอะไรแบบนี้ก็ได้อีกทรงหนึ่งหรือถ้าเกิดเป็นครอบครัวใหญ่หรือทีมใหญ่ ๆ เลยนะครับผมแนะนำ Sprinter นี่นะครับเฟี้ยวมากๆ แค่ยืนใกล้ๆเนี่ยก็เท่แล้ว Sprinter นะครับ3,980,000 บาทนะครับมาดูคันจริงกันได้นะนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าอีกหนึ่งรูปแบบนะครับของ 333 นั่นเองนะมีทั้งหมด 3 รุ่น ทีนี้ผู้ชมผมนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยเมื่อกี้เราผ่านตัวกลุ่ม AMG มา ผมโดนเส้นคันหนึ่งมาก ๆ เพราะว่าเพิ่งเอาไปรีวิวแล้วครั้งเนี่ยเจอตัวถังสีแดงนะ กับตัว CLE 53 นะครับ ก็ไปดูกันดีกว่าว่าสเปคเบื้องต้นเขาเป็นไง และเดี๋ยวเราพาไปดูเจาะลึกนะครับว่าตัวรถเขาเนี่ยเจ๋งขนาดไหนป่ะต่อ อยากจะกลับมาเล่าจริงๆผู้ชมนะฮะ ก็คือข้ามไปแล้วแหละแต่หูโดนเส้นมากคันนี้นะ AMG cle 53 นะครับ เป็นสีแดงสด 5,250,000 บาทนะครับ 449 แรงม้านะครับ แล้วก็เป็นรถสไตล์ที่ผมพูดตรงๆนะ นาน ๆ มาทีอะที่ Mercedes AMG นะจะจัดออปชันมาแบบจัดเต็มแบบนี้ คือเป็น 53 ที่ออปชันและการตกแต่งเนี่ย ผมบอกเลยเหมือน 63 เลยนะครับ คือได้ของล้อนะที่เป็น fitment สวย ๆ แบบนี้ ได้เรื่องของเครื่องได้เรื่องของการตกแต่งที่ภายในเนี่ยมาเป็นงานคาร์บอนทั้งคันเลยนะครับ belt สีแดง เบาะนั่งทรง racing สไตล์ AMG แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากมาดูคันจริง ลองมาสัมผัสได้ เพราะว่าจริงๆเนี่ยหลังจากที่เปิดตัวเนาะ เขาเรียกว่าเคยขาดสต็อกไปหลายช่วงเหมือนกันนะลูกค้าให้การตอบรับดีมากๆ ยอดจองดีมากๆ ตอนเนี้ยกลับมาโชว์แล้วนะครับ ก็มาลองดูคันจริงกันได้นะครับ ทีนี้ยังไม่หมดมีเรื่องของความน่าสนใจอีกหลากหลายเลยนะครับ เราพาไปดูในแคมเปญ 333 มาต่อว่ามีอะไรบ้างปะอีกหนึ่งไฮไลท์ผู้ชมในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะ Mercedes-Benz มาเปิดตัวนะฮะ Mercedes-Benz GLA 200 ในตัว Night Edition นะครับ บอกเลยเท่มากนะฮะ 2,610,000 บาท คุณได้อะไรบ้าง ได้ล้อสีดำ ได้ปลายท่อนะครับ แล้วก็ได้สีตัวถังที่เป็นออกแนวแบบสีเทานมแบบนี้ ใครที่อยากได้ความซิ่งความสปอร์ต และก็มีความเป็นวัยรุ่นผสมผสานกันเนาะ ตอบโจทย์มากนะครับกับค่าตัวเขา ซึ่ง performance การขับขี่ แล้วก็เรื่องออปชันเนี่ยนะฮะเราเคยรีวิวไว้หลาย ๆ ครั้งนะสำหรับตัว GLA 200 ตัวนี้นะฮะซึ่ง เป็นรถเล็กที่ขับได้คล่องตัว แล้วก็เรื่องความประหยัด แล้วก็เรื่องของอัตราบริโภคน้ำมันต่าง ๆ เนี่ยจัดเต็มจริง ๆ ทีนี้เรื่องรถไฮไลท์ทั้งหมดเราพูดไปหมดแล้วนะ ผมมีกิมมิคที่อยากจะเล่าให้คุณฟังนะ เพราะว่าพอคุณมาที่นี่แล้วคุณเจอ CLA นะฮะที่เป็นรถไฟฟ้าเนาะคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ย อยากจองขึ้นมาทำยังไง ผมมีอะไรมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวไปคุยกันต่อนะ ตรงด้านในบูธปะ และอย่างที่บอกผู้ชมนะฮะ งาน Motor Expo ครั้งนี้ Mercedes-Benz นะฮะนำรถมาโชว์ครบทุกแบรนด์เลย ไม่ว่าจะเป็นตัว Mercedes-Benz Mercedes AMG และนี่เลย Mercedes Maybach นะครับ ก็เข้าแคมเปญ 333 เขานะครับ recap นิดนึงนะฮะเรื่องของแคมเปญ 333 ที่ผม present ไปก่อนหน้านี้นะครับ หลายๆคนอาจจะงง เฮ้ย อะไรคือ 333 นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 33,000 บาทนะครับ อย่างที่ 2 นะครับ MBSP Easy Care 3 ปีฟรีไปเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่ 3 สุดท้ายนะครับ on top 3%สำหรับกลุ่มลูกค้า Mercedes-Benz นั่นเองนะครับ ได้เรื่องของกล้องบันทึกภาพของ Mercedes-Benz ไปด้วย แล้วก็ถ้าเกิดคุณมาจองรถภายในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับ คุณได้แก้วน้ำลวดลายพิเศษนะครับของ 3 ศิลปินไปด้วยนะเรียกได้ว่า โอ้โห พิเศษมาก ๆ ใครสนใจรถรุ่นไหนเป็นพิเศษนะฮะลองมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อย เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยในใจผมเนี่ยน่าจะรู้แล้วนะผมชอบคันไหน แต่ไปลองขับนะฮะตัว CLA 250 Plus มาแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่ตอบโจทย์มากๆนะครับแล้วก็มีแคมเปญลับด้วยนะ ลองมาสอบถามที่บูธอีกครั้งหนึ่งและนี่คือความน่าสนใจของบูธ Mercedes-Benz ภายในงาน Motor Expo 2025 นะครับชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจ Cokey P ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะไปดูไมบักกันต่อดีกว่าหรูมากนะครับ เจอกันใหม่คุ้มหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ